สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Intel วันนี้ก็อยู่กับหมวกครับ
และพัดโบกครับผม
วันนี้เราจะพาคุณไปที่เกาะแห่งความลับ เกาะที่เต็มไปด้วยความฝัน ความตาย และอุดมคติที่ปะทะกันอย่างรุนแรง นี่คือเรื่องราวของภาพยนตร์ ชื่อว่า Eden
Eden
จากผู้กำกับรางวัลออสการ์ Ron Howard ครับ
โอ้โหเปิดแบบใหม่ อดแซวไม่ได้จริงๆเหรอ
เรื่องราวของ Eden เนี่ยเป็นไทม์ไลน์อยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นคู่รักชาวเยอรมัน
<laughs> อ่าฮะ
สองคนผัวเมีย หนีออกจากสังคมในยุคอุตสาหกรรมช่วงนั้นน่ะ แล้วเขาก็เลือกไปใช้ชีวิตที่เกาะแห่งหนึ่ง ฟลอเรนา
อืม
อยู่ใน
หมู่เกาะกาลาปากอสประเทศเอกวาดอร์
มันเป็นหมู่เกาะ บอกประเทศด้วย
ใช่
โอเคฮะ กลางมหาสมุทรแปซิฟิกด้วย
อืมอ่ะ
โอเค โดยเขาตั้งชื่อของที่สถานที่แห่งนี้ของพวกเขาเองว่าเหมือนแบบ Eden ไม่ช้าไม่นาน วันดีคืนดีก็มีอีกครอบครัวหนึ่งตามมาเหมือนกัน แล้วต่อมาก็มี
อีกหลายคนเลย
อีกคน
อืม
ตามมาอีกเหมือนกัน แล้วก็โดยที่เขาเรียกว่าในเรื่องอ่ะเขาชื่อว่าบารอนเนสเนอะเป็นหญิงสาวผู้มั่งคั่ง แล้วเขาก็เหมือนมี feel ว่า เฮ้ย ฉันจะบุกเบิก แล้วก็จะมาทำโครงการรีสอร์ทหรูที่แห่งนี้
รีสอร์ท อืม ดีไอซ์แลนด์
เออ
คุณคุณอืม
คุ้นๆ <laughs> คุ้นๆ
อ่ะฮะ
อ่า จากเกาะเล็กๆอ่ะ ที่มันจะกลายเป็นที่เงียบสงบ เหมือนเป็นพาราไดซ์ของสองผัวเมียใช่ป่ะ มันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งของคู่กรณี จากคนที่แบบเหมือนเบื่อโลก อยากหนีโลก introvert ไง เออ สุดท้ายเราก็ต้องมาเจอคนที่แบบ คนนู้นคนนี้เข้ามาจอยหรือตั้งรกรากมากขึ้น
อืม
กลับมาที่คำถามครับ เรื่องเนี้ยพี่แพทโบกเป็นคนชงขึ้นมา ทำไม
ใช่
ถึงสนใจและอยากที่จะดู
เรื่องนี้เลยเหรอครับ
เรื่องนี้แหละครับ
แน่นอนมากครับ
ครับ
สามคำ
ครับ
วานิซ่าเคอร์บี้ซิดนีย์สเวนนี่
อ่าฮะ
อันนาเดลามัส
อืม
สามคำเท่านั้น
มาอยู่ในเรื่องเดียวกัน
ใช่อลังการมาก
ก็คือสามสาว
มุ่งมากเป็นสามสาวซูเปอร์สตาร์สมัยนี้
ไม่สนใจพี่จุดเบล
จูดลอ
<laughs> จุดเบล ไม่ใช่ จุดรอ
จูดเบลอะไร
เออ จุดเบลนักบอลไง
เออไม่แต่ว่าสามสาวเนี้ยถึงถึงจะเขาจะมีดีกรีที่เขาคนชื่นชมในด้านความเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่จะปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาแสดงได้ดีมากนะครับ
อืม อืม
ช่วงหลังๆมานี่เขา top form มาก
อืม
เช่นอย่างเวเนซ่าเคอร์บี้ในเรื่อง Fantastic Four เนี่ยคือแบบดีอ่ะ
เออ เราชอบจำเขาไปกับเทียบเคียงกับเลดี้กาก้า
เอาว่าหน้าเขาคล้ายๆกันใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะเออมันมีความแบบความใกล้เคียงหรืออะไรที่แบบเออ
จมูก จมูกกับโครงหน้า
โครงหน้าเออโครงหน้าคล้ายๆกัน
คล้าย
ใช่ไหมแต่น้องชื่ออะไรนะ
ๆอืม
แอนนา
แอนนาเดลามัส
อืม พูดยากจัง เราชอบเจ๋งสุดก็เจมส์บอนด์แล้วว่ะแต่ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้กลับไปดูไอ้จอห์นวิกไอ้นั่นนะ ในภาคพิเศษของน้องเออใช่
บาลาเลน่าเหรอ อ่าฮะ
แต่ก็อ่าเรื่องนี้ก็เหมือนเขาได้ฉีกบทอีกบทหนึ่งอ่ะเป็นบารอนเนสใช่ไหม เราว่ามันน่าจะมีความท้าทายมันมีบทบาท
อืม
ที่มันเล่นยากกว่า หนังที่ผ่านๆมาของเขา
เหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงที่แบบ เขาพาเขาเขามาเข้ามาในเกาะใช่ป่ะแล้วเขาพาแฟนมาสองคนเงี้ย
อืม อืม
พาผู้ชายมาสองคนแล้วมันก็ดูแบบยังใช้เสน่ห์ความยั่วยวน
อืม
ของน้องอยู่ดีอ่ะ
อืมอ่า
เออแต่ว่าก็น่าแต่เรื่องนี้คงมีดราม่ามากขึ้น
อืม
อืม
คืออ่าต้องบอกก่อนความน่าสนใจอ่ะมันเป็นภาพยนตร์สไตล์ Survivor Thriller
อืม
อ่าแถมสร้างจากเรื่องจริงที่อยู่ในยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ ก็บนเกาะเนี้ยแหละเขาก็ดึงมาเลยแล้วก็ผู้กำกับอย่างที่บอกความน่าสนใจคือได้มือออสการ์มาอย่างรอนฮาวเวิร์ดเขาดังจากเรื่อง
ใช่ อือฮึ
Apollo สิบสาม แล้วก็
Beautiful Mind ด้วยป่ะ
Beautiful Mind เป็นโปรดิวเซอร์มั้งทีนี้ตัวรอนฮาวเวิร์ดเขามีชื่อเสียงมีมาตรฐานคือชื่อก็ผู้กำกับก็ขายได้แต่เขาอยู่ในยุคแบบยุค
อ๋อ
เก้าสิบยุคสองเออยุค
ยี่สิบปีที่แล้ว
ยี่สิบ ปีที่แล้ว
อ่าฮะ
เออจะไม่ใช่แบบผู้กำกับยุคใหม่ที่แบบเป็นตัวจี๊ดอ่ะอ่าถ้าถ้าถ้ายุคนั้นรอนฮาวเวิร์ดเราก็จะนึกถึงริดลีย์สกอตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สตีเวนสปีลเบิร์กอย่างเงี้ย
เออ เออสตีเวนสปิลเบิร์กขึ้นมาอะไรเงี้ยไล่ไล่ไปก็ย้อนไปก็จอร์จลูคัสอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
ที่มันอยู่ยังอยู่ในลายเดียวที่ยังทำกันอยู่อะไรเงี้ยเออก็น่าสนใจว่ากับ
อืม
สำหรับเรื่องนี้ออกมาจะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดในเรื่องของการวิจารณ์แล้วก็เรตติ้งอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือดนตรีประกอบก็ได้ฮันซิมเมอร์เข้ามาร่วมประพันธ์เพลง
ฮันซิมเมอร์ งานพี่แกเยอะเหมือนกันนะช่วงนี้เหมือนกับรีวิวมาหลายๆเรื่องหลังๆมานี่ฮันซิมเมอร์ทั้งนั้นเลยนะ
คือ คือเขางานเขาเยอะตลอดทั้งปีแหละคนเนี้ย
อืม
เออเพราะว่า
สุด
ตอนนี้คือหลังจากการจากไปของจอห์นวิลเลียมอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าในยุค
อ่า
ผู้ประประพันธ์คลาสสิกแล้วอ่ะ ฮันซิมเมอร์ก็ขึ้นมาเราเรียกว่าเหมือนจะเป็นของไม่ไม่ไม่ใช่คนเดียวหรอกมันยังมีแบบฮาวเวิร์ดชอหรือยังมีอีกหลายคนอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า
ก็เหลือคนเดียว ที่ดังมากๆเดี๋ยว อืม
อาร์มเจมส์ฮอร์เนอร์อะไรอย่างงี้ปะอาร์มที่ที่ประพันธ์เออ
แต่แต่คนที่จะเอาเหมือนกับยังไงดีล่ะปกติอะพวก music score อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยอยู่ใน title เวลาเราดู trailer หรือ teaser อะมันจะเป็นเขาจะบอกว่าผู้กำกับใครกำกับนักแสดงเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ฮันซิมเมอร์เนี่ยคือต้องมาแปะต่อใน trailer ด้วยใช่คือชื่อแปะได้อะ
อืม เอาแปะได้เงี้ยเหรอ ขายได้
อืม
อืมส่วนใหญ่แบบเท่าไหร่อ่ะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์หนังที่เขาประพันธ์เพลงมาแล้วมันดังทุกเรื่องไง
อืม เออจริง
เออเขาเลือกแล้วเรื่องที่เขาเลือกคือมันดังทุกเรื่องอ่ะ
อืม
แล้วก็ตัวเพลงก็มีความโดดเด่น เกือบทุกเรื่องเหมือนกันเออ
ใช่สกอร์นี่จำได้ทุกเรื่องเลย
นักแสดงนำพุ่งกับแล้วก็ผู้ประพันธ์เพลงอ่ะอย่างน้อยมีสามส่วนเนี้ยมาร่วมกันสร้างเลยทำให้แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออมันมีความน่าสนใจในเรื่องนี้อยู่นะแต่ก่อนหน้าเนี้ยต้องบอกนะว่าดูโปสเตอร์อะแม่งมองผ่านไม่ได้ ขนาดเป็นหน้าจุดลอยเราเรายังแบบไม่รู้อะเออเลื่อนผ่านด้วยซ้ำ
จะบอกว่าเอ้เรื่องสาวๆสามคนเนี้ยก็ไม่ไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่าเป็นเป็นเคอร์บี้เป็นซิดนีย์หรือว่าเป็นอะไร
เออ มันอาจจะเป็นแบบ หน้าผมอะไรอย่างนี้ป่ะที่มันทำแบบย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบเดินผ่านๆอืม
เออแบบว่า มองผ่านเลยอ่ะ อืม ใช่อย่างที่หมวกพูดถูกเลยแล้วชื่อเรื่องก็ไม่ได้ดึงดูดเพราะว่า
อืม
wording Eden เนี่ยมันเป็นแบบ มันมัน basic มากนะมันเป็นสวน
ใช่
Eden อะไรเงี้ยมีแอนิเมชันมีอะไรเงี้ยชื่อนี้เหมือนกัน
เออ โอเคทุกคนเข้าใจคือ Eden ก็คือสวนที่อยู่ใน คัมภีร์ไบเบิลไหม
นะที่มีอดัมกับอีฟ
เออ ใช่แล้วก็ อ่ะมันก็น่าสนใจที่เขาเอามาเทียบเคียงกันแต่ว่าหนังเรื่องเนี้ย เขาเคยใช้ชื่อชั่วคราวว่า Origin of Species
อือหือ
แว็บแรกที่เรามองเราเราคิดว่า
หนังไซไฟ
ไม่ใช่ มันเป็นหนังสือไอ้นี่สิ ของชาวดาร์วินไง
อ๋อ
เออ
โอเคโอเค
มันคือเกาะกาลาปากอสไง
อ่าอ่า อ่า
ชาวดาร์วิน
โอเค
เออตอนแรกเห็นบอกว่าอ๋อใช้ชื่อชั่วคราวอันนี้ก่อนที่มาเปลี่ยนเป็น Eden ชื่อ Origin of Species แล้วเราเห็นจุดรอก็แบบเป็นเรื่องของ
นี่ หนัก
วัดของชาวดาร์วินแน่เลย
แล้วถ้าใช้ชื่อนี้นี่หนักกว่าเดิมอีกนะเนี่ยหนักมากเลยนะ
เฮ้ยแต่เราสนใจนะถ้าเราเห็น
จริงเหรอ
ถ้าเราเห็นเราเราสนใจว่าเฮ้ยอ่าเป็นมันยังไม่มีคนทำนะมันมันสามารถเป็นเรื่องประจนภัย adventure
จริงปะเนี่ย
ของของของคน
ไม่ แต่
แต่เขาเปลี่ยนเพราะว่าตัวชาวดาร์วินเขาเปลี่ยนวงการความคิดใหม่ของของมนุษย์อะ
อ่า
ของการ แล้วเอ่อวิวัฒนาการอะ
วิวัฒนาการใช่ไหม ไม่แต่ว่าแต่ว่าพอชื่อหนังอะมันมัน
ที่คนมาจากลิงอะ
set tone เรื่องบางอย่างนะเช่นแบบว่าสมมุติว่าจะชื่อนั้นจริงๆนะชื่ออะไรนะ Origin of Species อะไรใช่ไหม
Origin of Species
ที่มันจะ set tone เป็นวิทยาศาสตร์จ๋าเลยนะแล้วเราจะคาดหวังว่ามันจะเป็นเหมือนเหมือนหนังไซไฟอ่ะคือฟังชื่อแล้วมันแบบโหมันไซไฟมากเลยหรือไม่ก็เป็นหนัง biographic ดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจออย่างนี้มัน มันจะ fail นะหมายถึงชื่อมันไม่ไปด้วยกันนะ
กับเรื่องนี้
กับกับเรื่องอ่ะ
กับเรื่องนี้
ใช่กับเรื่องนี้กับเนื้อหาในเรื่องอ่ะ
ใช่อ่าก็ก็จริง
เออ มันดึงความสนใจจริงแต่ว่าพอไปดูแล้วคนดูมันจะงงนะ
ก็จริงก็จริงก็ก็คือคือถ้าเป็นเรื่องนี้ไงก็ก็ก็เห็นด้วยกับการที่ต้องเปลี่ยน
เออ เออ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องนี้แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติชาวดาร์วินเราว่าอันเนี้ยมันตรงโจทย์
อ่าใช่ใช่
เพราะตัวหนังสือมันมันดังอยู่แล้ว
เออ
เออเราก็ใช้อันเนี้ยแล้วก็หมู่เกาะกาลาปากอส
อืม
แต่ว่าอันนั้นก็น่าสนใจนะถูกไหมอ่าเพราะว่าแต่แต่มันก็ยังไม่มีคนทำนะประวัติชาวดาร์วินเหมือนแบบผจญภัยไปเจอ อาร์มสรรพสัตว์ในหมู่เกาะแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่อย่างหนึ่งที่ฟังมันมันดูขัดแย้งกันอะชื่อก่อนหน้านี้ใช้ อ่า Origin of Species ซึ่งเป็นไม่เป็นเหมือนวิวัฒนาการเป็นตีรี่ตอนตีพิมพ์อ่ะมันเป็นหนังสือตีรี่ว่ามนุษย์มันไม่ใช่อยู่ๆพระเจ้าสร้างขึ้น
อืมดูเป็นวิทยาศาสตร์ อ่า อ่า อืม อืมเป็นวิทยาศาสตร์ไง
เออใช่ไงไม่แต่พอ Eden มันคือ
อ่า อ่า เป็นสวนพระเจ้าเลย
พระพระเจ้าพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเออก็เลยแบบเออใช้สองชื่อนี้มามันก็มีความแบบไอ้นี่ดูเออเชื่อมโยงแบบ
อ่า อ๋อ ซึ่งเรื่องเรื่องย่อหมายถึงว่าเรื่องจริงที่เมื่อกี้พูดไปที่หมวกพูดไปเมื่อกี้ว่ามันเป็นเรื่องจริงจริงๆอะนะ
อืม อืม
ก็คือในเรื่องจริงเนี่ยก็คือเหมือนกันเด๊ะเลยเนื้อเรื่องอะก็คือมีสองผัวเมียที่เป็นเยอรมันน่ะย้ายเข้ามา
อืม เขาใช้ชื่อเดียวกันด้วยใช่ไหม
ใช้ชื่อเดียวกันเป๊ะเลยแล้วก็อ่าเหมือนเหมือนย้ายมาเพราะว่าหลีกหนีจากสังคมอะไรเงี้ยแล้วก็มีความคิดว่าถ้าเกิดมาอยู่บนเกาะเราจะสามารถมีอิสรภาพแล้วก็ทำให้เหมือนมีไลฟ์สไตล์ที่แบบช่วยรักษาบำบัดจิตใจ
อืม อืม อ่า
รักษาโรคหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมเขาก็จะแบบเหมือนที่นี้เป็นที่ของเราอะไรเงี้ยแต่แล้วก็เหมือนกันเดะก็คือ
อ่า อืม อ่า อยู่ๆมันก็มีใครไม่รู้
ก็มีเนี่ยผัวเมียมามีครอบครัวนู้นครอบครัวนี้มาคือเข้ามาอยู่ในนี้แล้วก็คือต้องอยู่ร่วมกันใช่ป่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องจริงก็คือมันเกิดมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นก็คือตายตายหมดเกือบหมดเหลือรอดชีวิตแค่คู่เดียว
เออ อ่า เออ อ่า
เออ จึงไม่บอกว่าคู่ไหน
เออ
<laughs> เดี๋ยวสปอย
บอกบอกเป็นคู่
บอกเป็นคู่มีรอดอยู่คู่หนึ่งแล้วรอดออกมาแล้วก็มาเขียนหนังสือ
เออ อ่า
ก็เลยทำให้รู้ว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นแต่ว่าก็ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเกาะเป็นยังไง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นน่ะ
แต่สุดท้ายเราก็อยากคือคือเราก็อยากรู้นะว่าคือแบบตอนแรกสองผัวเมียไปคือมันมีแค่นั้นจริงๆหรอคือแบบมันไม่มีคนอื่นอีกแล้วเหรอแบบเฮ้ยไปแบบเหมือน
ในเรื่องนี้ก็ อืม
feel แบบ Cast Away แบบโห
มันเป็นเกาะในหมู่เกาะอีกทีนะ
เออ
มันก็เป็นไปได้นะ
เอาอาจที่จะอาจจะแบบขับเรือเชื่อมไปถึงกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ อืม
เออ
เหมือนสมัยก่อนอาจจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคนเยอะ
เออเราต้องย้อนกลับไปไงในยุคนู้นคือแบบสงครามโลกเพิ่งจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
อืม ใช่หนึ่งเก้าสองเก้า
กำลังจะเริ่มสงครามโลกครั้งที่สองอะไรเออแต่มันก็หลีกหนีความวุ่นวายจริงแหละถูกไหมกับความวุ่นวายของของโลกอะกลับมากันเกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์การถ่ายทำแล้วก็อ่าเรื่องหนังเนอะอ่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัวเรื่อง Eden นะครับเขาฉายรอบแรก อ่ารอบปฐมทัศน์ที่เทศกาลโตลอนโตตั้งแต่เมื่อเดือนเจ็ดกันยาปีที่แล้ว
หึ
คือเกือบปีแล้วนะ
ปีที่แล้วเลยเหรอ
ใช่ปีที่แล้วเจ็ดกันยาปีสองพันยี่สิบสี่
โอ้โห
อ่าแล้วก็จะเข้าฉายที่เยอรมันอ่าฉายไปแล้วตั้งแต่เดือนเมษาแล้วแต่ว่าของสหรัฐกับของเราเนี่ยจะฉายประมาณวันที่ยี่สิบสองสิงหาอ่าก็แปลว่า
อ่า เออ อ๋อ อ๋อนี่คิดว่าฉายก่อนแค่ปีเดียวเอ้ยไม่ใช่ฉายก่อนแค่เดือนเดียวแล้วเนี่ย
ไม่
นี่คือหนึ่งปีเลยเหรอ
เกือบหนึ่งปีแล้ว
โอ้โห
อืมถ้าใครได้ดูก็คือแบบ
ฮะ
ผ่านไปนานแล้วทีนี้ความน่าสนใจก็คือพอมันมีการฉายรอบก่อนหน้าหรือว่าเริ่มฉายไปแล้วอะ
ประเทศอื่นด้วย
ใช่ก็ อ่าผลตอบรับส่วนใหญ่ก็เรตติ้งถือว่าอยู่แบบกลางๆนะคือไม่ได้แบบจัดว่าแบบ
กลางๆนี่คือห้าเลยนะ
อ่าห้าเลยเหรอก็
กลางกลางมากเลย
Meta ตัว Critic ได้แบบหกสิบเต็มร้อยอย่างเงี้ยคือไม่ได้เยอะอ่ะเออแล้วก็แบบ
อ่าฮะ
Rotten Tomato ก็ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดก็ก็ไม่เยอะนะเฉลี่ยเฉลี่ยก็แบบ
อ่า อืม
เออไม่ สำหรับตัวแบบ รอนฮาวเวิร์ดควรจะมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
หนังแบบนี้ใช่ไหม อ่า
Hans Zimmer ก็คงแบบ โยนโยนสกอร์ทิ้งแล้วก็ไม่ไม่เล่นในคอนเสิร์ตของตัวเอง
<chuckles> อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนลาซามูไร
เออใช่ ประมาณนั้นอืม
อ่า ก็การซึ่งการ ฉายก่อนเนี้ย เราก็เลยได้มีรีวิวมาเดี๋ยวเราจะลองมาลองอ่านรีวิวกันว่าเฮ้ยรีวิวประมาณเนี้ยคิดว่าจะเป็นยังไงบ้างนะมี
อืม อืม
Entertainment Weekly นะเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ไม่สามารถยกระดับ การแสดงของ Vanessa Kirby และ Sydney Sweeney ได้
อืม
และดูไม่สอดคล้องกับภาพยนตร์โดยรวม เมื่อเทียบกับพลังการแสดงของจูดลอ
แปลว่าเล่นไปไม่ไปด้วยกัน
ใช่ไหม
เหมือนเคมีอาจจะไม่เข้ากันแต่ว่า
กลายเป็นจูดจูดลอแสดงดีมากถูกปะ
อ๋อ แต่แต่จุดรอเขามาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วไหม ความทักษะในการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมมีอีกมี The Guardian ครับเขียนถึงผู้กำกับเลยนะว่าเป็นผู้กำกับที่มักทำหนังอบอุ่นแล้วก็หมายถึงว่าทำหนัง
อืม
feel good
อ่ะ
แต่เรื่อง Eden เนี่ยกลับเต็มไปด้วยความมืดมนและรุนแรง แม้ต้นเรื่องจะดึงดูดแต่หนังค่อยๆอ่อนแรงและดูเสียสมดุล ไต่ระดับความรุนแรงและสุดท้ายกลายเป็นเรื่องที่ทำให้หนังเสียจังหวะ
อืม อืม
อืม
เขากำลังจะบอกว่าทำหนังในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดอะไรประมาณนี้ไหม
โห อืม
เลยทำให้การเล่าเรื่องหรือสไตล์มันทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยจังหวะคือคือ คือต้องบอกว่าแบบผู้กำกับไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ทุกแนวไง
อืม
ถ้าถนัดแนวแบบแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่มันก็แนวนั้นอะเออหรือว่าถ้าใครแบบถนัดแบบสายผีใช่ไหมก็ต้องเจมส์วานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้เขาก็จะไม่ได้กระโดดมา
อ่าฮะ
มากำกับหนังแบบ feel good หรืออะไรแบบ อาจจะมีแบบข้ามข้ามไปก็อาจจะเป็นแบบแอคชั่นหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบ
อืม
ความถนัดของตัวเองทีนี้ก็ต้องดูแล้วว่าเหมือนแบบเฮ้ยเราถนัดในสิ่งอะไร แต่เราเชื่อว่าหลายคนเขาก็อยากจะ challenge ตัวเองแหละว่าเหมือนแบบ ลองกำกับสไตล์นี้ดูอะไรเงี้ยเออ
อืมทำ หลายๆแบบ
อ่ะแต่ว่าถ้าวิจารณ์อย่างเงี้ยแปลว่า
แต่ส่วนมาก
อาจจะแบบ ไม่รู้ ว่า
อืม แต่
สไตล์หนังหรือว่าอะไรที่มันนี่ต้องไปดูกันถ้าใครแบบ
แต่ส่วนมากจะบอกว่าจูดลอเนี่ยแสดงดีมากจูดลอกับนักแสดงชายอีกคนหนึ่งครับชื่อแดเนียลแดเนียลบรูเหรอ อ่านไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ
อืม
อืมก็คือแล้วก็เหมือนฉากสวยงามเหมือนธรรมชาติสวยแต่ทุกอย่างดีหมดแต่แบบว่าเหมือนเหมือนเอา
อืม อืม
เหมือนจ้างเคอร์บี้กับซิดนีย์สเวนนี่มาไม่คุ้ม
อ่า
อืมแต่อันนาเดรามัสอันนาเดรามัสเนี่ยก็กลางๆไม่มีใครว่าอะไร
อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นคนคอมเมนต์แล้วพูดกันค่อนข้างที่จะหนาหูก็จะเป็นเรื่องของตัว
ซึ่งสรุปก็คือดูได้
setting อ่ะมันที่กาลาปากอสก็จริงแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ถ่ายที่นู่นไม่ได้ถ่ายสถานที่จริงเขาถ่ายที่ควีนสแลนด์ประเทศออสเตรเลีย
อืม อืม อ๋อ กำลังลุ้นว่าจะมาออกไทยไหมนะ อ๋อ โอเคยังเป็นออสเตรเลียโอเค
อย่างอย่างอย่าง ไปไปออกออสเตรเลีย อ่าซึ่งมันมี term condition เงื่อนไขค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความอากาศร้อนอะไรอย่างนี้แต่เราก็ไม่ได้รู้ในรายละเอียด
อืม
detail มากลึกขนาดนั้นแต่มันมีนักแสดงออกมาเหมือนแบบให้คอมเมนต์
อืม
ทั้งในวันที่ premiere หรือให้บทสัมภาษณ์อะไรเงี้ยว่าเฮ้ยนี่ฉันเหมือนเล่นแบบหนังรายการ Survivor เลยนะอะไรเงี้ย
อืมก็คือ
เออ เราเราก็เลยแบบ
กองลำบาก
เออก็เลยแบบสรุปนี่แบบคอมเมนต์ดีหรือว่าคอมเมนต์ขำหรือหรือบ่นอ่าแต่ว่าจากที่ดูมาเหมือนอาจจะแบบ feel บ่นๆกันหน่อยๆอะไรเงี้ย
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเอิ่มด้วยความที่นักแสดงและทีมสร้างสุดท้ายแบบมันก็มีความสัมพันธ์ที่แบบ ไปในทิศทางที่ดีถึงแม้ว่าเวลาในการถ่ายทำสถานที่มันจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยก็ตามอะไรเงี้ย
อือฮึ
เออ
แต่โดยรวมแล้ว นั่นแหละครับ สามนักแสดงที่บอกไปก็ยังดึงดูดให้เราไปดูได้อยู่ดี
อืม
อืม
มันมีประเด็นที่เขาพูดว่าในเรื่องอ่ะตัวของด็อกเตอร์ที่เขาไปสองคนอ่ะ
อืม
เขาต้องถอนฟันทั้งหมดก่อนที่จะไปเกาะ ฟอเรนา
อืม
ทำทำไม
อันนี้ อันนี้มันคือ
ไม่อยากเคี้ยวอาหารนะ
ไม่ ใน คือใน อันเนี้ยที่หมวกมาเนี่ยมันคือเหมือนกับว่าเป็น เป็นเรื่อง เรื่องจริงใช่ไหม หมายถึงเรื่องจริงเขา เขาบอกอย่างนี้ใช่ป่ะ
คือเรื่องจริงเขาก็ถอนฟันใช่ไหม
แต่ว่าใช่ แต่ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าถอนหมดนะ น่า น่าจะถอนเป็นบางซี่ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาระบุตัวตนน่ะ เขาใช้ กะทันตกรรมอ่ะ
อืม
การทำฟัน มีฟันงอกฟันผุตรงไหน อะไรเงี้ย ในการระบุตัวตนเนี่ย สมัยก่อนยังไม่มี ดี เอ็น เอ ใช่ไหม
อ่า
เขาก็เลยต้องเหมือน เหมือนกับไม่ให้ยืนยันตัวตนได้อะ วันนี้เมื่อเราจะหนีไปประเทศอื่น ไป
เออ
เหมือนกับกลายเป็นคนอื่น ทำประเทศของตัวเองขึ้นมา ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือทำประมาณอย่างนั้นแหละ
เออ
ไม่งั้นเขาจะตรงตามจับได้
อ๋อ
อะไรประมาณนั้น
อืม
อืม แต่ในหนังอ่ะ ถ้าดูในตัวอย่างนะ ก็เห็นยังมีฟันอยู่นะ แล้วก็มีฉากถอนฟันกันบนเกาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวใครอยากรู้ก็ต้องไปดูเฮ้ยแล้วสาวที่พี่จะไปดูสาม
<laughs> มันดูโหด มันดูโหดอยู่นะ
สาวที่พี่จะไปดูแล้วอย่างนี้ถอนฟันหมดปากอย่างนี้ทำไงอะ
เออฟันร่วงหมดปาก
ขาดความสวยดิ
เฮ้ยไม่
ก็ไม่ได้ปะ
มันถอน มันถอน มันถอนแค่ไม่กี่ซี่หรอก มันไม่ได้ถอนทุกซี่
อืม
ประเด็นที่น่าสนใจของ ของหนังอะ ที่ ที่อยากจะเล่าอะ น่าจะตั้งคำถามประมาณว่า เฮ้ย เราอะอยากมีอิสระใช่ไหม
อืม
เราอยากไม่อยู่ใต้กฎเกณฑ์อย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยหนีออกมาจากประเทศที่เราอยู่ เพื่อมาตั้ง
อืม
ประเทศของเราเอง
อืม ก็คือทุกคนนะมีโลกของตัวเองไงแล้วก็มีอุดมคติมีสิ่งที่อยากจะสร้างอยากจะให้เป็นเป็นของตัวเอง
เออ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถึงแม้จะหลีกหนีไปเกาะหรือไปยังไงอ่ะ
อืม
มันก็จะมีแบบ คนหรือว่าเข้ามาสุดท้ายมันต้องอยู่ร่วมกัน
อืม
อ่าเพราะว่าในโลกนี้มันมีพื้นที่จำกัดนะการอยู่ร่วมกันมันกลายเป็นการแข่งขัน
อืม
ทีนี้ว่ามันก็ตั้งคำถามไงว่าเออแล้วเราจะอยู่ร่วมกัน อย่างไรเออ
ยังไง ตัวแทนของตัวละครก็คงเป็นแบบประมาณว่าอันนี้เดาเลยนะ
อืม
มันก็น่าจะเป็นเหมือนกับ กลุ่มคน
อืม
ที่มีความคิดต่างๆกันแต่ละกลุ่มเหมือนเป็นตัวแทนน่ะแต่ละประเทศกลุ่มทุนกลุ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อืม
แล้วก็คือมาอยู่ด้วยกันน่ะ
อืม
ในเกาะ
เออ
แล้วมันก็ต้องมีคอนฟ lict
อ่า
อะไรสักอย่างที่เกิดขึ้น
ก็แน่นอนอ่ะมันผลประโยชน์หรือมันแต่ละคนมันมองไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมแบบอย่างที่เราเห็นได้อยู่อย่างในหนังคนหนึ่งแบบฉันอยากจะมาสร้างโรงแรมเพื่อให้คนมากลายเป็นแบบพาราไดซ์ที่พักผ่อน
อืม
แต่ว่าอีกคนหนึ่งฉันต้องการอยู่อย่างโดดเดี่ยวแล้วคุณมาอยู่
ใช่ เออต้องการ
อยู่ๆมาทำไมเนี่ยอะไรเงี้ย
ต้องการสร้าง entertainment complex งี้
เออ เอออะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ย
แต่พื้นที่มีจำกัด
เออ เออพื้นที่มีจำกัด
อืม
ผมให้ได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแบบ
อ่า
เออก็ นั่นแหะ บางคนก็ไม่อยากไงไม่อยากมีเออแล้วทำไงก็นั่นแหละ
ใช่
จะอยู่ร่วมกันยังไง อืม
ก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องจริง มีมีคู่รอดชีวิตแค่สองคน <laughs>
<laughs> โอเค
ก็น่าจะเป็นหนัง thriller
อ่ะ
อืม
อ่าสุดท้าย อันนี้เราไม่ได้แบบ วิจารณ์หรือรีวิวนะ
อืม
อ่าหมายถึงว่าเราไม่ได้มา spoil หนังหรือรีวิวหลังดูแต่เราจะถามว่า
ทำไมเรื่องนี้ถึงอยากดู
สำหรับเอออยากดูไหมหรือหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วจะไปดูไหม
อืม เรื่องนี้อ่าถ้าเอาตรงๆเลยนะก็คงไม่ได้ดูลงแน่ๆเพราะว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือแบบโอ้โหโดน
<laughs>
โอ้โหซัดเข้าลงไปสี่เรื่องห้าเรื่องเลยทีเดียว
อืม
อืมเรื่องนี้คงไว้ก่อน
ทำไมอะโควต้าหมดหรือว่าแบบไม่ไม่มันหรือว่ามันไม่ได้ดูน่าสนใจขนาดนั้น
คือเรื่องที่จะดูโรงสำหรับพี่นะก็จะเหมือนประมาณว่าอาจจะต้องใช้เออใช้จอ
ต้อง IMAX อะไรอย่างงี้ไหม
ขนาดใหญ่บางอย่าง
เออ
ใช้เสียง อะไรบางอย่างที่บ้านเราทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องการบทแสดงที่แบบว่า
อ่า อ่า
แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือถ้าไม่อยากโดน spoil ก่อน
อืม
ก็จะมีประมาณสี่
อืม
สี่ข้อในการตัดสินใจนะถ้าเข้าข้อใดข้อหนึ่งก็คงจะไปดูโรงแต่ว่าอันนี้ก็
อ่า
ก็ไม่มีส่วนไหนเข้าข้อแม้ถึงแม้จะเป็น Hans Zimmer จะเป็นซิดนีย์
อ่าเห็นตอนแรกบอกว่าแบบดาราสาวที่น่าดึงดูด
<laughs> ส่วนนี้ก็เถอะ แต่เป็นเรื่องที่ mark ไว้ว่าจะดูแน่ๆก็คงรอแบบ
อ๋อ ดูแต่รอ
อ่าใช่รอ
อืม
เข้า streaming platform สักอันหนึ่ง
อืม
ก็คงดูแน่ๆหมวกอ่ะ
อ่ ตอนแรกที่จากไม่รู้อะไรเลยพอมาเริ่มทำหาข้อมูล เห็นแบบเฮ้ยผู้กำกับนักแสดง
อือหือ
ผู้ประพันธ์หรืออะไรเนื้อเรื่องก็แบบเฮ้ยน่าสนใจดีนะก็คิดว่าถ้า อ่าสัปดาห์นั้นไม่ได้ติดอะไรหรืออะไรเงี้ยหรือแบบว่างๆ
อืม
feel ถ้า feel แบบอยากดูหนังอันนี้เราแล้วแต่ feel ไงก็อาจจะเข้าไปดูเรื่องนี้
อืม
อะไรอย่างนี้แต่แต่ว่าไม่ได้เป็น
อ่ะก็จริงนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรช่วงนั้น
แต่ไม่ได้เป็น the must ที่แบบ เหมือนแบบตั้งรอคอยที่แบบ
อ่า อ่า
เฮ้ยจะไปดูมันจะมีหนังที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้ดูแน่ๆฉันจะพอเข้าโรงแล้วจะไปดูอันนี้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่แค่ว่า ถ้าเวลา timing ตรงกันเอื้ออำนวยก็ไปดูได้อะไรเงี้ย
อืม ก็คือเดินว่างๆก็เลี้ยวเข้าไปดูอย่างนี้
อ่าอะไรอย่างนั้นใช่เฮ้ยแบบเบื่อเอ้ยอยากดูอ่ะเข้าไปดูอันเรื่องมีเรื่องนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ สลับกับพี่เลย
อืม
ก็คือเนี่ยจะแบบว่า จะดูหนังในโรงเฉพาะเรื่องที่เราตั้งใจจะไปดูเท่านั้น
อ่า
อืม
อืมโอเค
ก็เลยมีเงื่อนไข โอเค
ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าใคร ชื่นชอบก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าถ้าไปดูมาแล้วเป็นยังไงบ้างลองมารีวิวกันดูก็ได้นะครับโอเค
ใช่เราอ่านเราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อืม
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ